นี่มันเขียน้
โอ หวยออกงวดที่แล้วออกเต็มๆเลย
สี่
เนี่ย
454 เด้อ
งวดต่อไปวันที่ เท่าไหร่ ฮะ
หนึ่งเด้อ
ที่หนึ่งเหรอ ที่1 มิถุนา นี่ 3-4 ตัวเต็มๆเลยเนี่ย ไปล่าหมูมาพี่น้อง ได้เต้หู กับหนัง กับหูดังมัน โตมันแลนหนี
อยากจะหูด่า
เนี่ยงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเต็มๆ บอกคนหวย โอ้ อ้าวเลขเริ่มชัดเจ๋วขึ้นมาเลยครับ ดูดีๆจะได้โชค งวดที่แล้ว3 ตัวเต็มๆ งวดนี้เอาตัวนี้ โอ้หอมกำลังหอม หอมห่วยๆเลย โอ้กำลังหอมเลยครับ ย่างให้กรอบ หอมห่วยๆ ฮะ
แบบนี้
มันหน่อยอยู่อ่ะสิเบิง
อืม เหนียว
ฮะ
ได้ครับเชฟ
มีดนี่อันมันเอา เออ นั่นแหละ มึง
เอา
เออสิมึง
นั่นแหละแซ่บ
สิมึงก่อน
ยังไง จักจังไหน อันนี้ตัดให้กินก่อน หมูสุก
ให้มันกรอบซะก่อน บ่ทันกรอบ โอเค กินหมูพี่น้อง ไปล่าหมูมา ได้แต่หัว โตแล่นหนี ฮ้อน
อ๋อ หน้ากากเจียมกรอบป่ะเนี่ย
กรอบป่ะ
เกิน <laughs> เอาซ้ำนี่นี่ ลองย่างกัน หมูก็สุกเลย
อันตัวใดมันกรอบนะ
โอ้ ไม่กรอบเลย
กรอบไหม
อันนี้กรอบเลย
อร่อย
สิงโตอร่อยไหม
โอ้ ร้อน
มันกินอยู่บ่ คือบ่ไปให้มัน
โอ้ นี่อันนั้นต้มนะครับ ไม่ยากหรอก
เทพหมู่นั่นเด้ เอิ้นมาเอา หั่น หั่นน่ะเห็นมาเอา มันบ่น้ำ
สั่งมือกัน จับมีดไว้ มือมีด
มีดก็บ่เข้าเด้ โอ้
มีดเหลืองเจ้า
เออ มีดเหลืองบ่เห็นยังวะ
เอานี่เนื้อเรา เอา โอ้
หมากับพ่อหมา ไปแล้ว เอ้ย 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 อย่าเลย อย่าเลย
ตัวชอบกินตัวนี้วะน่ะ
ใช่
เอ้ย กัดเลยนะ
น้ำมันมันนะเนี่ย